วัดใหญ่จอมปราสาทก็น่าสนใจคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เอกสารหาย7ชุดแล้ววันนี้มีพีคกว่านี้อีกเนี่ยนะจำได้ใช่ไหม วัดใหญ่จอมปราสาทคือมหาธิวากร
ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยว ลูกก็คือทีมงานนะหลังๆเนี่ยเขาบอกอย่าเสียงดังมากลูกเอาหน้ามหาธิวากรขึ้นมาก่อน เห็นบอกว่ามหาธิวากรเนี่ยติดต่อไปยังสำนักพุทธเลยนะแกบอกแกไม่ได้หายตัวนะเอาหน้ามหาธิวากรขึ้นมาก่อนเพราะนักข่าวไม่มีใครเจอเลยแล้วมหาธิวากรเนี่ยที่บอกว่าล่องหนไปจากวัดใหญ่จอมปราสาท
ค่ะ
คุณผู้ชมครับน่าสนใจคืออะไรป่ะพอเมื่อวานนี้ช่อง8นำเสนอเนี่ยนะเรื่องเอกสารหายเนี่ยคุณผู้ชมฮะทั้งหมดเนี่ย7ชุดปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเอกสาร7ชุดเนี่ยอย่างที่ผมไม่ต้องทวนแล้วนะ มันมีตัวจริงที่เก็บกับผอ.มีสำเนาเก็บไว้กับนายใหม่
ค่ะ
และมันก็มีเอาไปไว้ที่หน้าห้องของท่านผู้ว่า
ใช่ค่ะ
มันหายพร้อมกันหมดเลยฮะ7ฉบับมันเป็นเรื่องงบการเงินคุณผู้ชมครับผมให้ดูตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวให้ดูตัวใหม่แป๊บหนึ่งนะเอกสารผมก็เยอะเหลือเกินเนี่ยนะฮะ ล่าสุดคุณผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราได้รับข้อมูลเอาภาพตำรวจเข้าสำนักงานสำนักพุทธเลยฮะสมุทรสาครขึ้นอินเสิร์ตให้ดูได้เลยเต็มจอ เพราะกำลังจะบอกว่าวันนี้ตำรวจพอจะรู้ตัวแล้วนะฮะ ใครคือเป้าที่ฉกเอกสารช่วยมหาธิวากรหรือไม่เปิดเต็มจอครับภาพนี้ครับทีมงานครับ เพราะล่าสุดคุณผู้ชมฮะบุคคลที่ตำรวจกำลังเล็งไปถึงคุณผู้ชมดูข้อมูลดังต่อไปนี้เลยนะฮะ และเดี๋ยวจะบอกว่าคืนนี้พีคมากเพราะเอาจริงถ้าผอ.ไม่เกี่ยวผอ.จะซวยเพราะลูกน้อง เพราะลูกน้องกำลังเขาเรียกว่าเกลือเป็นหนอนหรือไม่นี่คือแหล่งข่าวจากตำรวจแจ้งกับช่อง8บุคคลคนนี้อยู่ในสำนักงาน
อืม
เมเธออ่านที่เหมือนใบ้หวยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนคนนี้อยู่ในสำนักงานมีพฤติกรรมยังไง
บุคคลต้องสงสัยนะคะที่ทางตำรวจสงสัยในสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสาครคือ 1 สามารถติดต่อพระมหาธิวากรเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทได้
ตอนนี้ก็ยังติดต่อได้
2 ตอนนี้ก็ยังติดต่อได้ 2 มีความเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินของวัดใหญ่จอมปราสาทและ 3 คนนี้เคยยืมเงินเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทหลายครั้งด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะนั้นตำรวจกำลังพุ่งเป้าเนี่ยนะฮะไปที่บุคคลยืมเงินเจ้าอาวาสนะฮะ เพราะฉะนั้น น่าสนใจคือใครล่ะฮะยืมเงินมหาธิวากร แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่สำนักพุทธสมุทรสาครพบว่าเจ้าหน้าที่วันนี้มาปฏิบัติงานครบไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลกับสื่อ แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่สื่อกำลังไปทำข่าว หลังจากพักเที่ยง คุณผู้ชมครับ มีหนึ่งคนหายออกจากสำนักงานแบบไม่มีปรีไม่มีคุยนะฮะ โดยคนที่หายจากสำนักงานคุณผู้ชมฮะชื่อว่าคุณใหม่
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะเราไม่ได้บอกเขาผิดนะ คุณใหม่คือคนที่หายจากสำนักงานคุณใหม่คือใครเดี๋ยวจะให้ลูกขึ้นเพจ ไม่ใช่อันนี้เพจต้องเพจตัวนี้เพจถือเอกสารจากเมนี่ตัวนี้ ใหม่หายฮะ และถามว่าใหม่เป็นใครคุณผู้ชมจำที่ผมย้ำได้ไหม7ชุดหายพร้อมกันหมดมันเป็นไปได้ยังไงเพราะเอกสารอยู่ในมือผอ.มีตัวจริงกับตัวสำรองก็หายจากโต๊ะผอ.ใหม่มันก็ไปซีล็อกของมันมาในอีก4ชุดแล้วก็หายอีกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
หน้าห้องท่านผู้ว่าก็หาย ปรากฏตอนกลางวันใหม่หายฮะ โดยท่านผอ.สำนักพระพุทธกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยเขามี7คนถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนั้นไม่มีใครติดต่อใหม่ได้เลย ก่อนที่ต่อมาตอนบ่ายโมงช่างติดตั้งกล้องวงจรปิด ได้เข้ามาในสำนักงานพระพุทธศาสนาของสมุทรสาครโดยช่างได้มากันประมาณ5คนนำวงจรปิดตัวใหม่มาติดตั้ง นี่ เพราะตัวเดิมมีปัญหาไง
ใช่
ภาพหายตั้งแต่วันที่
4 ค่ะ
4 เห็นไหมวันนี้เปลี่ยนใหม่โดยวงจรปิดที่เปลี่ยนจะไม่มีปัญหาอีก แม่มาเปลี่ยนตอนนี้แล้วจะเจออะไรล่ะถูกไหมฮะก็มันหายไปแล้วเนี่ยถูกไหมมันหายไปแล้วแล้วใหม่ก็ไม่รู้ไปไหนเนี่ยนะฮะหายไปเฉยเลยตั้งแต่ตอนพักเที่ยงแล้วเห็นบอกยัน 3-4 โมงยังไม่กลับเลยนะคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าวันนี้ 4 โมงเย็น
ค่ะ
ใหม่มาแล้วฮะปกติพักเที่ยงควร1 ชั่วโมง ใหม่หายออกไปเราไปถามผอ.บอกอ้าวลูกน้องฉันหายไปไหนเอาเปิดภาพ4 โมงเย็นหน่อยครับ4 โมงเย็นคุณใหม่เดินทางกลับมาที่สำนักพระพุทธกลับมาทำงานปกติโดยมีการแจ้งกับทีมข่าวว่าตัวเองไปประชุมของสำนักงานพระพุทธศาสนา คุณใหม่ถูกท่านผอ.สวัสดิ์แซ่ตันเรียกเข้าคุยทันทีครับเพื่อสอบถามว่าการหายตัวของคุณใหม่ไปไหนทำอะไร นักข่าวพยายามจะซูมภาพเข้าไปเพื่อจับปฏิกิริยาสีหน้าของนายใหม่ทั้งหมดจะสังเกตได้ว่านายใหม่เคร่งเครียดมาก บางครั้งเมื่อท่านผอ.สอบถามรายละเอียดดูเหมือนกับคุณใหม่มีอาการเป็นกังวลและผมย้ำเขาไม่ได้ผิดอะไรนะเขาไม่ได้ผิดเพียงแต่ว่าเขาถือเอกสาร4ชุดแล้วเอกสาร4ชุดก็ดันหายจากโต๊ะเขาด้วย นี่คือจังหวะเดี๋ยวเปิดภาพตอนที่ผอ.เรียกสอบใหม่เปิดไปนานๆเลยฮะเอาภาพขึ้นมาหลายๆเฟรมหน่อยนะฮะ เพราะเรื่องนี้สำคัญมาก นักข่าวบอกการสอบนึกว่าท่านผอ.จะสอบแค่ครึ่งชั่วโมงนักข่าวคือน้องแผ่นฟิล์มนั่งเฝ้าตั้งแต่เช้าวันนี้
ค่ะ
ใหม่กลับมา4 โมงเย็นออกจากห้องผอ.เขาเรียกว่าออกมาถึงหน้าสำนักงานได้ ทุ่ม 40ฮะ แสดงว่า4 โมง 5 โมง 6 โมงทุ่มตีสัก2
4 ชั่วโมงกว่า
ทุ่มเลย ไม่ถูกท่านผอ.เรียกถาม4 ชั่วโมงเต็มนะฮะ เกือบ4 ชั่วโมงเต็มบรรยากาศตึงเครียดมากๆมีภาพตอนใหม่ออกมาไหมเมย์
ค่ะมี
เห็นบอกว่ามาแล้วใช่ไหมภาพตอนใหม่ออกมา
ใช่ คุณใหม่ก็คุยกับน้องแผ่นฟิล์มทีมข่าวเราด้วย
นี่ ล่าสุดใหม่ออกมาแล้วนะฮะ เมย์ สองทุ่ม 15คุณใหม่เปิดใจกับช่อง8ว่ายังไงครับเมย์
ใช่ค่ะ คุณใหม่ค่ะได้ออกมาจากห้องของผอ.สำนักพุทธที่สมุทรสาครแล้วพูดคุยกับน้องแผ่นฟิล์มนะคะบอกว่ายอมรับว่าเป็นคนรวบรวมเอกสารทั้งหมดไว้เองทั้ง7ชุดโดยทางด้านของผอ.มีการถ่ายสำเนาไว้เอง2ชุดแล้วก็ยื่นให้กับคุณใหม่มาคุณใหม่ก็รวบรวมถ่ายสำเนาเพิ่มอีก4ชุดเป็นทั้งหมด7ชุดคุณใหม่แบ่ง1ชุดใส่แฟ้มและจะเอาไปส่งผู้ว่าโดยเอกสารที่ใส่แฟ้มนำส่งผู้ว่าเอาไปตั้งไว้โต๊ะที่2สำหรับเตรียมส่ง
อ๋อแสดงว่าใหม่เป็นคนกระจายเอกสาร
ใช่เป็นคนรวบรวมค่ะ
แต่แม่บ้านเป็นคนยกไปให้ท่านผู้ว่า
ใช่ค่ะ
แล้วไงมีภาพโต๊ะด้วยอเมเชิญต่อจ้ะ
ค่ะส่วนเอกสารอีก6ชุดที่ถ่ายสำเนาไว้ก็ตั้งไว้ที่โต๊ะของคุณใหม่ทั้งหมดโดยตั้งรวมกันเป็นปึกเดียวไม่ได้กระจายไปแต่ละจุดวันสุดท้ายที่คุณใหม่เห็นเอกสารทั้งหมดคือวันที่11กรกฎาคมซึ่งตรงกับวันศุกร์เอกสารตอนนั้นยังอยู่ทั้งหมดนะคะและตนเองก็เดินทางกลับพร้อมกับผอ.จนกระทั่งวันจันทร์น้องแผ่นฟิล์มทีมข่าวช่อง8ได้ติดต่อมาขอดูเอกสารในช่วงเช้าคุณใหม่ออกไปทำงานและกลับมาที่สำนักงานช่วงบ่าย แต่ปรากฏตอนกลับมาตอนบ่ายเอกสารทั้ง6ชุดหายไปแล้วก่อนจะมีการไปหาเอกสารในแฟ้มที่นำส่งห้องผู้ว่าเพราะฉะนั้นถ้าไปดูไทม์ไลน์ค่ะไทม์ไลน์วันที่14กรกฎาคมคือวันจันทร์ที่ว่าเอกสารหายนะคะคุณใหม่เข้ามาเซ็นชื่อตอน 8:50 น.ออกไปประชุมข้างนอกกลับมาอีกที บ่ายโมงสิบ พอกลับมาก็เจอผอ.ก็คุยกันเรื่องเอกสารหลังจาก บ่ายโมงสิบ นักข่าวน้องแผ่นฟิล์มโทรมาถามขอรายละเอียดยอดเงินวัดใหญ่จอมปราสาทก็เลยมาเช็คเอกสารกันแล้วปรากฏว่าเพิ่งรู้ว่าเอกสารใบสุดท้ายหายนี่คือไทม์ไลน์ที่คุณใหม่ชี้แจง
เอางี้ผมไม่ได้สนใจวันที่14ผมสนใจตั้งแต่วันที่ 11เพราะวันที่11คือเอกสารอยู่ในมือแกถูกไหม
ค่ะ ใช่และเอกสารก็ยืนยันว่าวางอยู่บนโต๊ะครบ
เพ ราะมีคนอ้างว่า13เนี่ยยังอยู่เป็นไปได้ไหมเพราะกล้องมันเสียไปแล้วคือคุณผู้ชมต้องนึกถึงว่ามี13ถ้าสมมติว่ามันมีคนยืนยันว่า13ยังอยู่11ใหม่ยืนยันว่าอยู่13ยังอยู่แสดงว่ารอยต่อ13ถึง14
ค่ะ
13ก็ขโมยได้
ค่ะ
ถูกไหมไม่ต้องบอก14ออกไปข้างนอกอ่ะ13ก็ขโมยได้
ซึ่งจริงๆมันก็มี
เพราะกล้องมันดับไปแล้ว
ใช่แล้วก็จริงๆมันก็มีรอยต่อเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะเสาร์อาทิตย์ก็คือวันที่11เนี่ยคือวันศุกร์แสดงว่าหลังจากเย็นวันศุกร์ที่กลับบ้านเสาร์อาทิตย์
ไม่เพราะมันมีล่าสุดไงเมย์เธอจำได้ไหมมีคนบอกว่า13ยังเห็น
ใช่
13ยังเห็นเพราะแสดงว่าถ้า13ยังเห็นหมายความว่าคืน13ต่อ14มันมีโอกาสโดนฉกตอนนั้นถ้าคนในสำนักงานไม่ได้สับขาหลอกนักข่าวนะและยืนยันว่าเห็นวันที่13ถ้าไม่ได้สับขาหลอกแสดงว่าขโมย13ก็ได้เพราะนั้นใหม่กำลังบอก14เนี่ยเขาไม่อยู่ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่เขาออกไปข้างนอก
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้อ่ะต่อฮะ
ส่วน ความสัมพันธ์กับเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทพระมหาธิวากรบอกว่า คุณใหม่ทำงานที่สำนักพุทธจังหวัดสมุทรสาครมา9 ปีเป็นคนสมุทรสาครการรู้จักเจ้าอาวาสของวัดก็ไม่แปลกเพราะว่าต้องทำงานร่วมกัน
ทีมงานขึ้นผังเมื่อกี้ที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าใครคนใดคนหนึ่งในสำนักงานเนี่ยแหละอาจจะเป็นคนเอาเอกสารไอ้เมื่อกี้ 3-4 ข้อแล้ววันนี้ใหม่ก็เลยต้องตอบเพื่อจะเคลียร์ตัวเอง
ใช่ค่ะ
แสดงว่ารู้จักจริง
รู้จักจริงก็คือไม่แปลกเพราะว่าทำงานสำนักพุทธก็ต้องทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นคนสมุทรสาครด้วยแต่ถามว่าสนิทไหมกับพระมหาธิวากรคุณใหม่ยืนยันว่ารู้จักแค่ในฐานะเจ้าอาวาสรูปหนึ่งไม่ได้สนิทสนมและไม่มีการพูดอะไรเป็นการส่วนตัวนอกเหนือจากเรื่องงานเพราะฉะนั้นคุณใหม่ก็เลยยืนยันว่าไม่มีทางช่วยเหลือพระรูปใดรูปหนึ่งที่ประพฤติผิดวินัยเพราะว่าหน้าที่ของตัวเองมันเกี่ยวกับการรับเรื่องร้องเรียนโดยตรงและในห้วง2
อ้าว
เดือนที่ผ่านมาก็รับเรื่องร้องเรียนพระที่ประพฤติไม่เหมาะสมแล้วต้องสึกไปแล้ว10 รูปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจออะไรไม่ดีจะส่งเจ้าคณะปกครองทันทีไม่ช่วยเหลือ
เอาฟังเสียงครับ
ก็เป็นไปตามระเบียบอยู่แล้วครับมันก็เรื่องปกติครับ
อืม
ก็มันก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะสอบถาม ให้ถ้อยคำเป็นเรื่องปกติ
อืมเครียดกดดันอะไรไหมพี่
นะ ไม่เลย
พี่อา
ไม่เลยครับเพราะว่า ในตอนที่เราปฏิบัติงานอยู่ก็ผอ.ก็อยู่
อืม อืม
ผอ.ก็อยู่
อืมตอนที่เราทำเอกสารก็อยู่ด้วยกันกับผอ
ผมไม่ได้ ใช่ ใช่ใช่
อืม
ตัวคุณพี่ก็ยืนยันว่าเราปฏิบัติตามหน้าที่ถูกต้องไม่มีตรงไหนผิดพลาด
ไม่เป็นไร ถูกต้องครับ ครับถามว่าสนิทสนมไหมไม่ได้สนิทสนมมันเรารู้จักกันในงานเรารู้ว่าก็นี่คือเจ้าวาด
อืม อืม
เจ้าวาดแต่ละวัดเราต้องรู้จักอยู่แล้วเพราะว่า
อา
ค่ะ
เราทำงานตรงนี้เราต้องรู้จักอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าถามไปสนิทสนมแบบอะไรขนาดนั้น ไม่ได้เป็นสนิทสนมอะไรแบบนั้น
อืม ไม่ได้พูดคุยกันเป็นการส่วนตัวหรือเป็น
อ๋อไม่มีครับ
นอกเหนือจากงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับผมไม่สามารถบอกได้ว่า
อือฮึ
เฮ้ยเขามาอันนู้นอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเราบอกไม่ได้เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเผื่อการที่ถ้าเผื่อเราพูดออกไปเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเหมือนไปพาดพิงผู้อื่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับผมเนี่ยทำเรื่องร้องเรียนโดยตรงนะ
อืม
อืม
ตัวเองทำเรื่องร้องเรียนโดยตรง
อืม
ค่ะ
เมื่อช่วงพ่วงประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
ผมได้รับเรื่องเรียนเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่ประพฤติตัว ไม่เหมาะสมเนี่ย ผมสึกไป10 รูปนะ
อืม
มีอยู่ในรายงานหมดนะ
อืม
สึกไป10 รูปหลายหลายวัดด้วยคือถ้าร้องเรียนมาเนี่ยถ้าผิดจริงไม่รอด
อืม เพราะฉะนั้น
ผมไม่ใช่คนสึกนะแต่ผมก็รวบรวมหลักฐานดำเนินการและส่งให้เจ้าคณะปกครองก็สึกทุกรายนะ
อา
ผมก็มีหลักฐานหมดแหละแต่ว่าผมไม่ได้บอกเฉยๆ
อา
ผมก็ทำก็คือทุกอย่างเขาผิดจริง
อืม
ผมก็ตามนั้นคือผมจะบอกให้ว่าการทำงานของผมเนี่ยเรื่องร้องเรียนเนี่ยผมไม่ได้ไปคนเดียว
อืม
ผมไปกับกรมน.
อืม
คืนนั้นก็กรมน.ก็ไป
อืม
คือผมไม่ได้ไปคนเดียวเราเพราะว่าเราทำเรา สำหรับพุทธเคยมี MOU กับกรมน.ก็ในเรื่องร้องเรียนเนี่ยแหละไปไหนก็ไปด้วยกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมมีเรื่องเรียนผมก็แจ้งกรมน.เสมอ
อืม
พี่มีประเด็น
คำถามก็คือมหาธิวากรตอนนี้ไปไหนเพราะเอกสารเนี่ยมันหายมันคือช่วยมหาธิวากรแหละถูกไหมฮะและประเด็นก็คือถ้าท่านไม่ผิดเนี่ยท่านบอกว่าท่านไปอะไรนะปฏิบัติกิจสงฆ์
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีใครเจอแกเลยถูกไหมฮะล่าสุดทีมข่าวอ้าวเริ่มแปลกๆแล้วไหนเปิดหน้าหลวงพ่อขึ้นมาหน่อยหลวงพ่อยังไม่ผิดนะผมต้องย้ำตรงนี้ก่อนเพียงแต่หลวงพ่อหายไป
ใช่
ล่าสุดอาจจะไป พม่าหรือไม่วันนี้ทีมข่าวนะฮะได้ไปเจอกับหลวงตาวิไลเป็นญาติของมหาธิวากรแกเป็นเจ้าอาวาสวัดสำราญนาศรีครับคุณผู้ชมฮะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นหลวงตาวิไลกับมหาธิวากรแกเป็นลุงกับหลานนะฮะหลวงตาเปิดใจกับเราบอกว่าอยากให้หลานออกมาถ้าไม่ผิดก็คือ ออกมาพูดถ้าผิดมหาธิวากร ควรสารภาพเราก็บอกว่าหลวงตาแล้วหลานชายเนี่ยไปไหนเพราะวงจรปิดจำได้ใช่ไหมแกนั่งแจ๊ดแดง
ค่ะ
หลวงตาบอกเอาจริงนะถ้าให้เดา เอาอันนี้เผื่อบิ๊กเต่าดูด้วย น่าจะไปลาวหรือเปล่าขอไปพม่าเพราะเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้แกเคยข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านก็คือแกไปรัฐฉานใช่ไหมเมย์อ้าว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงต่อเมย์เล่าสิ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้การหายตัวไปนานแบบนี้หลวงตามองว่าอาจจะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านไหมเพราะพระมหาธิวากรเคยไปรัฐฉานเมืองเชียงตุงประเทศเมียนมาเคยไปเที่ยววัดที่เมืองแห่งนี้แล้วพระมหาธิวากรบอกชื่นชอบอยากอยู่ที่วัดเมืองเชียงตุงตอนนี้หลวงลุงก็เลยบอกว่าจะอยู่ได้ยังไงต้องกลับประเทศไทยซึ่งการหายตัวไปครั้งนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมจะเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วเพราะว่า
อ้าว
ไม่มีใครตามตัวได้และอยากจะบอกพระหลานว่าถ้าดูอยู่เนี่ยนะออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจทำผิดก็ยอมรับผิดไม่ต้องกลัวอะไรค่ะ
โหไปพม่าไปเพื่ออะไรคือจริงถ้าศึกแม้แต่มันก็มีอ๋อเรื่องเส้นเงินหรือเปล่าเพราะมันมีข่าวเรื่องเส้นเงินที่เขากำลังสงสัยว่าเงินวัดถูกเบิกแล้วโอนเข้าบัญชีสีกาหรือเปล่า
ใช่
แล้วบัญชีวัดก็หายด้วยไงฮะ
ใช่ค่ะ
คือโอ้โห และถ้าไปพม่า น่าจะยาวเลยละมั้งหรือไม่ฟังหลวงตาเนี่ยฮะเป็นหลวงลุงใช่ไหม
ค่ะ
ว่าผิดก็มารับผิด
เอออยากให้ออกมา
หัวจะก็ออกมาอย่างสั้นแหละอยากออกมาคุยกันแต่อันใดก็ได้
อืมอยากให้ออกมานะ
อยากแสดงออกความบริสุทธิ์เจ้าของคันว่าเจ้าของบริสุทธิ์
ค่ะ
มันบ่แม่นคดีที่สิไปฆ่ากันแกล้งกันปานนั้นเพราะสิได้หนีคักนี้เนี่ยไป
อืมเพราะว่าตอนนี้เราสิอยู่ในขอนแก่นบ่คะหรือเราจะไปอยู่ทางอื่น
ย่านบ่อยู่ตะกี้เราก็เคยถามหลวงตานี่อยู่ตอนจีบตาเป็นโยมหลวงตาเขาไปอยู่ทั้งไอ้นั่นเนาะ ทางเอียงก็ราชาเอียงก็เชียงตุง
อ่า
ถามว่ามันดีว่า ลุงตะกี้เป็นท่านเป็นพระเนาะนี่หลวงตานี่
ค่ะ
กันเนี่ยเขาเอิ้นหลวงลุงอ่ะ ดีเยินแหละผมว่าสิไปอยู่เด้ เราก็วางสิเชียงตุงก็เขตพม่าพุ่นรัชชานพุ่น
เชิง คือ เป็นไปได้บ่คะว่าสิไปพุ่น
มันก็สิย่านปานนั้นบ่ ก็จะไปไกลเด้ ก็เป็นไปได้นะ เราก็เคยไปเลยเด้
อืม
แล้วบอกเราก็เคยไปอยู่คือว่ามันพาไปธรรมทูตเนาะเพิ่นเคยไปเรื่อย หลายหมู่หลายนะ ฉันถ้ำก็ยังมีแหละ ฉันเทพก็ยังมีแหละ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสั้นได้อีกคัน
ค่ะ
ศาสตราจารย์ก็มีแหละ
อ่า
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวหายไปเลยนะ และถ้าไปพม่าก็คือคงจะตามลำบากแล้วไหมแต่ก็ยังเชื่อว่าท่านจะต้องมาแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยนะฮะบวชมาเป็นพระก็นานและดั้งคุมวัดใหญ่ด้วยนะฮะ
ค่ะ